สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะฮะก็รับชมคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อนก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับเลวี่อาร์แทนนะครับเพื่อนหนึ่งในสมาชิกผู้พิทักษ์อัศนีของ Family w a l i a นะครับเพื่อนๆก็เป็นหน่วยรบพิฆาตอสูรทุย นะฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับตัวผมมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะพี่ ก็เพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสกิลเนี่ยพอผมได้ไปลองเล่นนะเพื่อนๆไม่เหมือนกับตัว SR เลยนะครับแม่งเป็นเบลเฟกอร์2หรือเปล่าเนี่ยวาเลียอีกแล้วนะทุกคนก็คือผมรู้สึกนะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันต่างจากตัวอื่นครับเนื่องจากสกิลมันเนี่ยมันค่อนข้างแบบดีนะครับแล้วสกิลแรกมันค่อนข้างแรงเนี่ยแล้วก็เป็นตัว SR นะครับเพื่อนๆมาสกิลนะครับอย่างที่บอกไปพิเศษมากๆตรงที่ stun นะครับสกิล stun เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆทุกสกิลแหละไอ้ห่าผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันทุกสกิลนะครับ stun หมดเลยเนี่ยเฮ้ยถ้ากล้องไม่โฟกัสขออภัยนะครับทุกคนผมขออนุญาตหยิบ iPad นะครับเพื่อนเนื่องจากจะเอามาแปลสกิลนะฮะ ไม่ได้แบบมานั่งแปลสดๆนะทุกคนผมก็ไปทำการบ้านมาผมก็ต้องไปหามาแปลนะครับทุกคน <laughs> น้องบอกไม่น่าบอกนะพี่ <laughs> โอเคครับมาดูพลังของเจ้าตัวนี้นะครับการโจมตีเนี่ย A นะครับเพื่อนก็พอตีทำให้เลือดลดได้นะครับ ไม่ถึงกับแบบบุ้งบุ้งบุ้งทีตายไม่ใช่นะครับเป็นการตีที่เรียกว่าเบาแล้วกันทำให้เลือดลดได้นะฮะ แต่ตีเข้าอ่ะแต่ตีเข้าสกิล B เนี่ยทุยสกิล B อะไรล่ะการป้องกันนะครับอยู่ที่ B นะครับเพื่อนแล้วก็ HP เนี่ยอยู่ที่ C นะครับเพื่อน 3D 2D ประมาณนี้มาดูแฟชั่นกันเลยเนี่ยไม่เสียเวลานะครับพูดเร็วทำเร็วนะอ้าวตัวนี้นะครับไม่มีสกิลนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารหัสนี้นะครับเป็นของน้องภูมินะครับ MT Gaming ของเรานั่นเองแอดมินของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะทุกคน โอเคมาดูในเรื่องของช่วยเหลือรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้มีลูสเลียด้วยนะทุกคน โอเคตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปครับมันไม่ใช่ SR ครับมันเป็นเพียง SR เท่านั้นนะครับเพื่อนอย่างที่บอกอะผู้พิทักษ์อัศนีเนี่ยแม่งแบบดีอะดูมีอะไรอะสงสัยตัวแรงมั้ง <laughs> โอเคทุกคน มาดูสกิลแรกกันเลยนะครับสกิลแรกเนี่ย ก็คือนำกระแสน้ำนะครับหยดลงไปที่พื้นครับเพื่อน พูดให้ดูหรูแหละที่จริงมันก็แค่ปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับออกไปนะครับเพื่อนปล่อยไปข้างหน้านะครับเพื่อนสร้างความเสียหายที่ 840% เนี่ยก็คือมันจะสร้างกระแสน้ำนะครับหยดลงไปที่พื้นนะครับแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าตามน้ำไปนะครับเพื่อนก็ค่อนข้างจะทำให้มันแรงแหละสกิลแม่งก็โคตรแรงเลย 840% น่ะหายากนะครับทุกคนก็เป็นเพียง SR ด้วยนะฮะทุกคนค่อนข้างแรงนะฮะถ้าพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน มาดูส่วนในสกิล2กันบ้างนะครับทุกคนสกิล2เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสกิลค่อนข้างเท่แต่แม่งไวไปหน่อยมองแทบไม่ทันเลยนะครับทุกคนสกิล2นะครับเลเวียแทนนะครับอัญเชิญสวิตช์อะไรวะ ผมแปลออกมาเป็นสวิตช์มันน่าจะแปลผิดแหละที่จริงอ่ะผมจะพูดให้คร่าวๆคือ มันจะปล่อยเหมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นกระแสไฟฟ้าสี่เหลี่ยมออกมาไปข้างหน้านะครับเพื่อนจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะฮะอย่างรวดเร็วเลยนะฮะแล้วก็ไปโจมตีศัตรูที่อยู่ตรงหน้าตลอดทางสร้างความเสียหายที่ 430% นะฮะก็เป็นแนวยาวไปข้างหน้านะครับเร็วมากสกิลนี้ นะฮะ ค่อยไปดูกัน โอเคสกิล3นะครับเป็นแส้ไฟฟ้านะครับเพื่อนเลเวียแทนนะครับจะ ปล่อยกระแสไฟฟ้าเป็นแส้นะครับไปข้างหน้านะครับกระแสรวมเข้าเป็นการโจมตีแส้ไฟฟ้านะครับโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้านะครับสร้างความเสียหายที่ 630% โอ้ยก็แรงนะเนี่ย ก็สร้างแส้แหละเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับทุกคนไม่ต้องแบบงงนะอะไรว่าทรงแส้ทรงแส้มันก็เป็นแส้ทุกคนแส้เหมือนดีโน่นึกออกไหม ดีโน่ใช้วุฒแส้นะทุกคนเผื่อแบบเด็กดูอยู่ไม่เข้าใจนะครับว่าแส้มันคืออะไรพี่ โอเค ร่มไฟฟ้านะครับนี่สกิลนี้แม่งโคตรเท่ ulti เนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะสำหรับแฟนๆรีบอร์นคอมเมนต์มาเลย ulti ชื่อท่ามชื่ออะไรแต่ว่าที่ผมแปลมาณตอนนี้ที่มันเขียนนะตอนนี้นี่ก็คือ ร่มไฟฟ้า นะฮะ ร่มไฟฟ้าที่จริงมันแบบชื่อท่าเท่มากเลยนะถ้าจำไม่ผิดแบบโอ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนโอเคมาแปลกันเลยนะครับสกิลนี้ครับ ulti นะครับจะเริ่มร่างของเขานะครับด้วย7มือนะครับแล้วปล่อยล่มศัตรูไปข้างหน้านะครับล้อมพวกเขาไว้นะครับใช้ร่มไฟฟ้านะฮะโจมตีศัตรูที่อยู่ตรงนั้นนะครับรวมเป็น 2,100 นะครับเปอร์เซ็นต์ 2,100% นะครับสร้างความเสียหายรวมที่ 2,100 ถ้าใครยืนอยู่ตรงนั้นก็คือโดนหมดเลยนะครับสร้างความเสียหายรวมอยู่ที่ 2,100 เท่านั้นนะฮะทุกคน แต่ก็ทำให้ stun นะฮะทุกคน โอเคมีอะไรอีก ปกติเนี่ยผมจะไม่มาแปลสกิลพิเศษเนี่ยแต่วันนี้จะมาแปลครับทุกคนอัปเกรดและอัปเกรดนะฮะ แต่ผมก็งงนะเรามาฟังกันที่แปลมาได้นะครับที่แปลมานะทุกคนปลดล็อกทักษะพิเศษนะครับใช้สัญญาณเตือนความเย็นมาแล้วหนึ่งดอกใช้สัญญาณเตือนความเย็นนะครับ 50% เพื่อลดทักษะพลังงานที่ตายแล้วทั้งหมดเป็นเวลาจุดๆๆทักษะจะเย็นลงเป็นเวลา 20 วินาทีก็ไม่เข้าใจเลยนะใครเข้าใจบอกผมทีแต่ผมจะไปเล่นให้ดูและว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนกดสกิลพิเศษเนี่ยก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปลองเล่นพร้อมๆกันดูแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์แล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าเล่นเซิร์ฟนอกเลยบางคนเนี่ยเล่นเซิร์ฟนอกมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็บอกกันได้นะครับสำหรับใครที่แบบติดตามผมแล้วก็เล่นเซิร์ฟนอกมาเลวี่เนี่ยสกิลพิเศษมันคืออะไรช่วยคอมเมนต์ทีเพราะผมตก เพราะผมเนี่ยไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่า เอ้ยมันคืออะไรยังหาไม่เจอนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันช่วยกันวิเคราะห์นะฮะ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะผมมาพามาดู skill นะเน้นดู skill นะครับอ่ะมาดู skill หนึ่งกันบ้างนี่ช็อตไปเลย ที่ผมบอกไปมันสร้างกระแสน้ำให้ดูเท่เฉยเนี่ยที่จริงมันไม่เห็นทำอะไรเลยก็แค่แบบนั่นแหละเป็นแปลชื่อท่าเฉยนะครับส่วนตัวนี้นะเป็นตัวตีใกล้นะครับนี่ฮะจะเรียกว่าตีใกล้เลยตีใกล้เลย โอเคเดี๋ยวปล่อย skill หนึ่งดูช้าๆอีกชัดๆนี่ช็อตไปเลยนะครับ skill 2ตามด้วยนี่ไวมากครับแล้ว skill 3ครับนี่ stun หมดเลยนะครับทุกคนและ skill ultimate มันครับ ไม่ใช่ skill ultimate ดิ skill พิเศษนะครับทำให้ mana เพิ่มขึ้น เฮ้ยไม่แน่ใจ แต่มาในเซิร์ฟไทยก็น่าจะรู้กันนะทุกคนยังไงก็รอดูต่อไปนะครับถือว่าวันนี้มาดู skill คร่าวๆของเลวี่อาร์แทนกันซะหน่อยนะทุกคนก็ประมาณนี้เป็นไงบ้างใครอยากได้บอกแล้ว skill มันอลังการนะทุกคนแล้วมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีครับเล่นโหมดสปานงสปาหน้าช่วยเหลือเพื่อนได้ดีเลยย้ำว่าอาจจะเป็นตัว support นะครับทุกคนเพราะ skill มันเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนครับเหมือนเป็น support นะฮะทุกคน เรามาดู ulti กันบ้างนะครับทุกคนให้มันมาเยอะๆกันหน่อยให้มันมาเยอะๆไปยืนอยู่ข้างๆกันไป ไอ้พวกตัวประกอบนี่ครับ ulti ไปแล้วนี่ครับโอ้โห นี่ตายหมดนี่แล้วฟาดด้วยแส้ครับทุกคน นี่ combo กันซะหน่อยครับนี่แล้ว skill เอ้ย skill ติดตัวใช้ไปแล้วทุกคนไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวกระโดดให้ดูนี่ครับกระโดด แล้วก็ฟาดไปครับนี่อย่างเท่อะโอ้โห เท่ระเบิดเท่ระเบิด stun ไม่นาน stun ก็ปกติเหมือนตีธรรมดานะครับทุกคนเห็นปะ ประมาณนี้นะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัวละครเลเวียแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่ระเบิดเลยแล้วก็ผมว่า skill เนี่ยมันค่อนข้างออกไปแนวแบบ support นะครับช่วยเหลือด้วยเนี่ยทุกคนก็เหมาะกับทุกด่านแหละที่จริง PVP ก็เล่นได้ครับทุกคนคล้ายๆแลมโบ้อ่ะมันเป็นคล้ายๆแลมโบ้นะทุกคนอ่ะลองใช้กันดู ถูกใจถูกใจกันหรือเปล่าครับสำหรับตัวผมแล้วก็น่าจะเปิดหาเจ้าตัวนี้นะครับเป็นคอลเลกชันด้วยแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของวาเลียด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็รอเข้านะครับไม่รู้นะครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟไทยในวันที่เท่าไหร่และเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่มีประกาศเลยนะครับจากทางแฟนเพจนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับเผื่อข่าวสารอะไรมาจะได้รู้ทันก่อนชาวบ้านเขานะฮะแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเนี่ยรีวิวตัวอะไรนะครับอยากเห็นตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับส่วนสำหรับ skill พิเศษเนี่ยผมมองว่าอาจจะเพิ่มมานานนะสำหรับใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วกันนะถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนผมก็พามาดู skill คร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับ skill ทั้งหมดเนี่ยชัดเจนครับอย่างที่ผมบอกไปเป๊ะๆทุกอย่างเลยไม่มีผิดนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครอยากรับชม stream ของผมเนี่ยอยู่ที่เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มนะครับเจอกันได้ทุกวันเลยสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบสวัสดีครับ